สวัสดีค่ะ Realty One by เอ๋เองค่ะ วันนี้มาแนะนำบ้านมือสอง ตรงนี้จะเป็นเนื้อที่ 4 แปลง รวมแล้วประมาณไร่กว่าๆ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ภายในเจ้าของพร้อมตกแต่งรีโนเวทให้ใหม่ ราคาประเมินอยู่ที่ 2 ล้านกว่าบาท แต่เจ้าของขายอยู่ที่ 1.5 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านเยอะแล้ว แล้วก็อยู่ใกล้กับ ทางเข้า หน้าอำเภอเนินขามค่ะ เข้ามาตรงซอย โฮมสเตย์ไร่พยุงค่ะ เข้ามาไม่ไกลก็จะเจอบ้านหลังนี้อยู่ตรงสี่แยกพอดีค่ะ สามารถทำการค้าพักอาศัยอยู่อาศัย พื้นที่สงบค่ะ มีเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเยอะ แต่ว่าไม่วุ่นวาย สะดวกสบาย อยู่ใกล้ตลาดและ เซเว่นค่ะ